วันนี้ Lessons Learned ของเราจะมาคุยกันในรายละเอียดของกลุ่มคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เขามีพฤติกรรมตลอดจนทัศนคติและความคิดเห็นที่โยงใยเข้าสู่เรื่องราวของธุรกิจที่เราจะต้องเข้าถึงคนกลุ่มนี้ ซึ่งไม่ควรมองข้ามต่อไปอีกแล้วว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าประชากรคนไทยที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีจำนวนถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งประชากรกลุ่มนี้ก็เป็นประชากรที่ก้าวสู่สังคมสูงวัย และที่สำคัญมีสุขภาพที่ดี ที่ยืนยาวจากวิทยาการทางด้านการแพทย์ที่เปลี่ยนไป ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นเจเนอเรชันที่มีศักยภาพสูง แล้วก็มีอำนาจในการจับจ่าย แต่กลับกลายเป็นว่านักการตลาดบางกลุ่มไม่สนใจพวกเขา หรือไม่ใส่ใจที่จะสื่อสารไปถึงพวกเขา หรือสื่อสารไปก็ไม่โดนใจ ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้มีการตอบรับในเรื่องของธุรกิจกับนักการตลาดบางกลุ่ม เพราะนักการตลาดเหล่านั้นไม่รู้จักผู้บริโภคกลุ่มนี้มากพอนั่นเอง อาจารย์ธีพันธ์อยากจะขออ้างอิงงานวิจัยของ Wunderman Thompson ประเทศไทย ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียวว่า พฤติกรรมความคิดทัศนคติของผู้บริโภคที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป พวกเขาไม่ได้มีภาพลักษณ์แบบคนที่เข้าสู่วัยเหงาเหงาแต่ควรจะต้องสื่อสารทำการตลาดท่ามกลางวิธีการแบบให้เข้าถึงชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่กังวลเรื่องลูก ครอบครัวและเรื่องงานอีกต่อไป คนกลุ่มนี้ถือเป็นธนาคารของครอบครัวจริงอยู่ว่าลูกๆของคนอายุวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป จบการศึกษาและก็ก้าวสู่การทำงานแล้วก็ตาม แต่บทบาทของเจเนอเรชันนี้ก็ยังทำหน้าที่สนับสนุนครอบครัวให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงหลาน เป็นผู้ใช้จ่ายของใช้ชิ้นใหญ่ๆ ราคาแพงๆ ให้กับครอบครัว โดยไม่หวังพึ่งเงินจากลูกๆที่ทำงานแล้ว ที่สำคัญยังทำหน้าที่เป็นผู้ออกค่าเล่าเรียนให้กับหลานๆ ช่วยออกเงินและตัดสินใจในการซื้อรถยนต์บ้านให้ลูกอีกด้วย แล้วถ้าหากครอบครัวมีปัญหาที่ต้องใช้เงินอย่างฉุกเฉิน คนกลุ่มนี้ก็ทำหน้าที่แก้ปัญหาให้กับครอบครัว คนกลุ่มนี้ไม่อยากถูกมองว่าตัวเองมีพัฒนาการแบบถดถอยเหมือนเด็ก แต่ต้องการให้มองว่าเป็นผู้สูงวัยที่มีความกระฉับกระเฉงและสุขภาพดี สำหรับการออกกำลังกายก็อาจจะไม่ชอบลำไทเก๊กเหมือนผู้สูงวัยรุ่นเก่าๆมาให้ความสนใจเรื่องการเดินเร็วหรือจ็อกกิ้งมากกว่าที่สำคัญคนกลุ่มนี้ไม่เชื่อในเรื่องของการเกษียณยังอยากที่จะมีชีวิตในการทำงานอยู่แต่ว่าไม่ได้หนักเหมือนในอดีตถึงแม้ตัวเองจะอยู่ในช่วงวัยเกษียณความคิดทัศนคติและพฤติกรรมก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามอายุของตัวเองสิ่งที่นักการตลาดจะต้องเข้าใจก็คือว่าคนกลุ่มนี้ไม่เชื่อเรื่องราวของ เค โอ แอล ก็คือคนที่มีความคิดเห็นที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อหรือใช้บริการคนกลุ่มนี้จะไม่รับรู้แต่นี่บางคนอาจจะสับสนว่า เค โอ แอล ต่างจาก Influencer อย่างไร Influencer ก็คือกลุ่มคนที่มีอิทธิพลที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคคนดังคนที่มีชื่อเสียงที่น่าเชื่อถือแต่ เค โอ แอล ก็คือกลุ่มคนที่เชี่ยวชาญหรือมีความรู้เฉพาะเรื่องเรื่องกลายเป็นว่าคนที่เป็นผู้บริโภคอายุห้าสิบปีขึ้นไปไม่ให้ความสำคัญกับ เค โอ แอล แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่นักการตลาดเรียกว่า ยู เอ็กซ์ มากกว่าดังนั้นถ้าเกิดนักการตลาดต้องการจะจัดสรรประสบการณ์ให้กับคนที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือประสบการณ์ที่จะจัดสรรให้กับคนที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปจะต้องเป็นประสบการณ์ที่ง่ายและสะดวกไม่ซับซ้อนถ้าเกิดเจอสินค้าหรือบริการที่ยุ่งยากก็จะปฏิเสธสินค้าหรือบริการตัวนั้นไปเลยถ้าเกิดเป็นเรื่องเทคโนโลยีก็ต้องหาแอปพลิเคชันที่ง่ายต่อความเข้าใจแล้วก็ทำให้ได้มีโอกาสทดลองใช้แล้วมีคนที่เป็นพี่เลี้ยงคอยชี้นำหรือบอกวิธีการใช้ให้กับเขาทำให้เขาเกิดความสะดวกก็จะได้รับความสนใจจากคนกลุ่มนี้มากขึ้นแล้วท้ายสุดคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มคนที่ใช้บริการของเราที่สำคัญคนกลุ่มนี้มีอำนาจซื้อมากทีเดียว